นี่คือโชว์ที่โตรอนโต คุณกำลังอยู่กับเหล่าสิงเฒ่าเอโรสมิธ พวกเขาคือเหล่าชายชราที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนเหมือนสมัยยังหนุ่ม นี่โจเพอร์รี่กำลังโซโล่โดนสะกิดหลังเลย เคืองมีการเคืองเอาดากสะกิดกลับคืนเลยเอาชนิดที่นักร้องตกเวทีเลย โอ้นี่ดูภาพชัดๆนี่สตีเวนไทเลอร์โดนดากของโจเพอร์รี่สะกิดจนตกเวทีเลยแล้วเขาก็ไปโซโล่โชว์สาวแก่แม่ม่ายต่อ ตกเวทีเป็นปัญหาเลย ต้องแกล้งแสดงความมีน้ำใจไอ้แกทำฉันอี เป็นการกลั่นแกล้งกันแบบเนียนๆมากนะได้รับเสียงกรี๊ดจากสาวแก่แม่ม่ายอย่างเต็มที่เลยทีเดียวส่วนนักร้องก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็ต้องร้องต่อไปค่อยไปคิดบัญชีกันที่หลัง นี่คืออีกหนึ่งโชว์มีการมองหน้ากัน คอมเมนต์กันไว้ก่อนถือว่าเป็นคู่ปรับกันเลยขาไม่ตัวโปรดเดินถือธงกันมาชนิดไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมกันเลยทีเดียวโชว์ความเป็นเจ้าแห่งเวทีเลยนะแกทำฉันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละนี่มีการโชว์สเต็ปอย่างเร่าร้อนสาวแก่แม่ม่ายนี่กรี๊ดกราดโอ้โหนั่นไง โชว์กันอย่างเต็มที่เป็นไงล่ะ ตกเวทีไปเลยโดยไม่ต้องมีใครทำอะไรเลยตกได้ด้วยตัวเอง ทางด้านโจเพอรี่นี่ก็มองอย่างสมเพชเวทนาสะใจถึงงานนี่ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย มันเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจมาก ที่ผมจะต้องร่วมเล่นดนตรีกับ คนที่ผมไม่ชอบขี้หน้าสักเท่าไหร่ ผมละเกลียดปากที่บานเพอเวอร์ของเขาจริงๆเลย เวลาที่ปากของเขาเผยอแต่ละครั้งเนี่ยมันทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย มันคล้ายกับว่า มันจะสามารถที่จะ แดกงูเหลือมเข้าไปได้ทั้งตัวเลย คิดแล้วผมขนลุก ไอ้หมอนี่เนี่ย มันมีปากที่บานเพ้อเวอร์จริงๆเลย ที่ยังร่วมงานกันได้เนี่ยก็เพราะว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยยังพอจะมีข้อดีอยู่บ้างอย่างน้อยก็มีลูกสาวที่ยอดเยี่ยมแล้วก็น่าปาด ที่นี่ไม่ใช่โชว์ของเอโรสมิธ แต่มันคือเวทีปราศัยของนักการเมืองการปราศัยต่อหน้าผู้คนนับหมื่นทุกอย่างจัดเตรียมมาอย่างดีระบบความปลอดภัยพร้อมทุกอย่าง ยกเว้น เวทีโอ้โหนั่นไง ลมหัวกุดมาทีนี่พ่ายแพ้ต่อแรงดึงดูดของโลกเลยไม่มีอะไรจะหยุดผมได้หรอกถ้าอยากให้ประเทศนี้ปลอดภัยเลือกผมยังไปต่อได้เพราะความมั่นใจเกินเหตุแท้ๆก็อาจจะทำให้ชายไม่แท้อย่างเขาเนี่ยพลาดได้เหมือนกัน โอ้โหนั่นไง ออกกำลังกายกล้ามเนื้อฟิตเฟิร์มขนาดนี้เนี่ยแค่ประมาทนิดเดียวก็อาจจะทำให้พลาดตกเวทีได้ง่ายๆเหมือนกันต้องออกท่าออกทางเพื่อกลบเกลื่อนเดินกระเพกเลยโอ้ดูกันชัดๆยังกับคิงคองตกเวทีเลยทีเดียว ดนตรีอันไพเราะผนวกกับเสียงร้องที่ออดอ้อนสาวๆทุกอย่างลงตัวมากดนตรีเล่นได้อย่างแนบเนียนเล่นได้เหมือนแผ่นเป๊ะเลยทีเดียวนี่แว่นดำที่เพิ่งซื้อมาโอ้โหนั่นไงกะจะเท่เพราะแว่นดำแต่ดันมาขายขี้หน้าแทนซะงั้นสังเกตว่าเสียงร้องนี่ยังอยู่นะยังร้องอย่างทรงพลังเหมือนเดิมเลย โผล่ขึ้นมาได้นะร้องต่อแว่นตาก็หายโอ้โหยังจะมีหน้ามาร้องต่ออย่างคึกคะนองอีกนะชาวบ้านชาวช่องเขารู้หมดแล้วว่าพวกเอ็งนี่ lip sync ชัดๆเลย ข้อดีของการ lip sync ก็คือคุณสามารถได้เสียงที่ดีทุกอย่างจะออกมาลงตัวมาก ลงตัวโอ้นั่นไงแม้แต่คุณทำเสียงไม่หล่นปากไม่ขยับนี่ก็มีเสียงร้องขึ้นมาแทนที่ ทุกอย่างจะออกมาดีและเนียบมาก เหมือนตาแก่หัวล้านคนนี้ที่ร้องเพลงให้กำลังใจสาวแก่แม่ม่ายก็ทำออกมาได้อย่างดี ทุกอย่างจะออกมาดีแม้ว่าคุณจะจับไม่ได้อัปรีแค่ไหนก็ตามเนี่ยดูอย่างชายคนนี้เพิ่งรู้ว่าไอ้ตูดไม้นี่มันก็ใช้ร้องได้เหมือนกันออกมาดีด้วย ใช่ว่าจะใช้กันแต่ในยุโรปนะเนี่ยสาวน้อยชาวเอเชียคนนี้ก็ ร้องเพลงด้วยตูดไม้เช่นเดียวกันนะ ขับกล่อมให้ทุกคนได้เข้าสู่ภวังค์ได้เหมือนกันด้วยตูดไม้ของเธอเนี่ย ร้องด้วยเสียงทรงพลังแล้วก็แสบดากเลยทีเดียว ไม่พอถ่ายทอดให้คนทั่วประเทศได้ดูกันอีกนะ ซาบซึ้งกันใหญ่เลยทีเดียว นี่คืองานปาร์ตี้ที่บ้านของซาร่า และพวกเขาก็ถูกเชิญให้มาร่วมโชว์ในปาร์ตี้ครั้งนี้ เพื่อเรียกเสียงกรี๊ดให้กับบรรดาสาวๆทั้งหลายนะ หนุ่มมาดเท่ๆกับสาวๆเป็นของคู่กัน แต่มันจะเท่ยิ่งกว่านี้ถ้ามีโชว์อะไรที่มันพิเศษยิ่งกว่านั้นนี่อย่างโชว์นี่ไงโชว์การโยนกีตาร์ไปหลังเวที นั่นเจ้าของกีตาร์วิ่งไปแล้วนักดนตรีชาวร็อกนี่ถือว่าเป็นนักดนตรีที่จนกรอบที่สุดในบรรดานักดนตรีทั้งหมดแล้วเนี่ยยังจะทำให้ตัวเองจนกรอบเข้าไปใหญ่อีกนะต้องเสียเงินซื้อกีตาร์ตัวใหม่อีกนะ คราวนี้มันไม่ได้ตลกคนเดียวนะมันดูตลกไปทั้งวงเลยนะจะกระโดดจะออกลีลาอะไรก็ดูไม่เท่แล้วคราวนี้ สาวๆได้แต่มองด้วยความสมเพชเลยทีเดียวนะเห็นหัวสาวๆอยู่นิดนึงโผล่ขึ้นมา ตา กล้องนี่ไม่ทำงานเลย เสียบแจ็คพร้อมเล่นเพลงดันจบซะงั้นนะมีโอกาสโชว์ได้แค่เพลงเดียวซะด้วยสิ ไม่ได้ให้อะไรดีๆกับชีวิตเลยนี่ถ้าใครคิดจะทำเป็นตัวอย่างก็ดูเอาไว้ซะนี่นะถ้าคุณไม่รวยพอก็คงจะทำอย่างเขาไม่ได้แน่นอนนะยืมกีตาร์กูมาเสือกเอากีตาร์กูมาโยนเล่นเฮ้ยเหี้ยที่สุดนั่นไงล่ะไม่ใช่กีตาร์ตัวเองซะอีก เด็กๆนี่สนใจเป็นพิเศษ จะขอซื้อต่อไปทากาว สังเกตได้หัวโล้นที่เล่นกีตาร์เหลืองอยู่ด้านหลังเลย นั่นไงล่ะ ก็เลยไม่เห็นเลย พวกเขาซ้อมหนักและอิดโรยมาเป็นเวลานานจากการซ้อมถึง 48 ชั่วโมงติดต่อกันสองรูเอียสของพวกเขาเนี่ยอื้ออึงไปด้วยเพลงของจิมมี่เฮนดริกส์ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวแต่ก็ยังมีความหวังที่จะได้ชัยชนะในการประกวดในครั้งนี้โอ้นั่น มือกลองขาดใบกระท่อมขนาดหนักหงายเงิบเลยทีเดียว คนอื่นๆนี่ก็ยังอยู่ในภวังค์มือกีตาร์เข้าไปช่วยเหลือ อ้าวมันช่วยยังไงมันดึงขึ้นมาแค่นั้น ไอ้กีตาร์โซโล่มันก็โซโล่อยู่นั่นนะมันเป็นง่อยอะไรกันทั้งวงเนี่ยนี่ก็อีกหนึ่งวงที่เข้าประกวดนะเขาหวังที่จะได้เป็นอย่างเจมส์เฮดฟิลด์จากคณะเมทัลลิก้าเนี่ยคึกเป็นพิเศษมือกลอง ซัดใหญ่เลยทีเดียวเสพใบกระท่อมมาอย่างเต็มที่นะโอ้โหนั่นๆๆโอ้โหชักแล้วก็ล้มลงไปเลยนะท่าทางจะเสพใบกระท่อมมาเต็มที่นะเกินขนาดเรียกว่าเสพกันมาอย่างเกินขนาด ก็ยังคึกคักต่อได้อย่างเต็มที่ ผู้ชมปรบมือกันอย่างเกรียวกราวเลยทีเดียวนะ มีการแก้เขินกันนิดหน่อยนะ เพื่อนๆในวงก็หันไปมองเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเนี่ยอ๋อ เล่นอยู่นั่นนะคึกใบกระท่อมขนาดหนักถ้ามึงไม่จบนี่กูตั้งสายก่อนเลยมือกีตาร์ตั้งสายก่อนเลยไม่จบสักที โอกาสที่คนเราจะโดนกลองหนีบในขณะเล่นดนตรีเนี่ยเป็นไปได้ยากมากยกเว้นว่าคุณจะทำอะไรเหมือนอย่างมือเบสคนนี้เนี่ย แดกเบียร์ก่อนขึ้นโชว์มันช่างโก้ซะเหลือเกินนี่โก้มากเลยโดนกลองหนีบได้มือกลองนึกว่าหัวเป็นกลองทอมด้วยเนี่ยอาจจะหัวโนได้ เพื่อนร่วมวงก็แล้งน้ำใจนะไม่มีการดึงช่วยเลยต้องหยุดเล่นแล้วก็ผลักตัวเองขึ้นมาด้วยขาอันมีแรงน้อยนิดขนาดขายังหมดแรงได้เพียงนี้ลองนึกดูสิว่าหำที่มีจะหมดแรงได้ขนาดไหน ก่อนที่จะเล่น
Local rock band Fried Ice has scored a great gig, playing at the county fair.
ดนตรีเราก็ ควรจะมีการ sound check กันก่อนเ ป็นการ
Unfortunately, they're having some trouble at the sound check.
ทดสอบ ระบบเสียงเพื่อ ให้ได้เสียงที่ดีที่สุดนี่มือกีตาร์คนนี้ไม่พอใจในระบบเสียงกีตาร์ตัวเอง
The guitarist suspects that there may be something wrong with his amp,
ต้องลงมาเช็คที่ ลำโพงใหญ่ด้านหน้า
but to be sure, he'll have to take a closer look.
แต่พอตอนกลับขึ้นไป นี่ ประสบปัญหานิดหน่อยกับการทรงตัวนั่นไง
Well, maybe not that close.
ล่ะ ตู้แอมนี่ลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก เลยลงไปด้านหลังเวทีเลย
Good thing their fans were expecting hard rock,
มาดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่ง
because the guitarist
นะ เนี่ยเรื่องมากดีนัก ไม่ต้องเล่นมันละวิ่งการกุศลมาแต่ไกลมาเห็นเวทีก็อ้าวนี่ไงขอมาแจมหน่อยก็เกือบมาทำคีย์บอร์ดชาวบ้านเขาชิบหายเลยกลับไปวิ่งโน่นถ้าปั่นกันดีๆภาพอัปรีก็คงจะไม่เกิดนี่เหมือนภาพนี้ก็เช่นเดียวกันกับการตกปลานั่นแหละถ้าคุณตกปลาดีๆภาพอัปรีก็คงจะไม่บังเกิดเช่นกัน
'Cause the dog is getting
เหมือนอย่างชายคนนี้เนี่ย
real fat.
สุนัขตัวนี้เกิดความสนใจว่าชายคนนี้เขาทำอะไร นะสนใจอยากรู้อยากเห็นก็เลยไปยืนดูอยู่ใกล้ๆนี่ ใช้เท้ายันนะ นั่นโอ้โหนี่ยังไงล่ะนั่นนะ โอ้โหหมางงเลย ปกตินี่ตกปลาก็ถือว่าบาปพออยู่แล้วดันจะไปแกล้งสัตว์นะเข้าใจว่า จะใช้เท้ายันให้หมาตกน้ำแต่ตัวเองก็ดันพลาดแล้วก็หล่นลงมาซะเอง ส่วนไอ้คนแอบถ่ายนี่ก็หัวเราะร่าเลยนะได้ภาพเด็ดมาประจานทางอินเทอร์เน็ต ใครได้เห็นได้ดูก็คงจะพูดได้คำเดียวเลยว่าสมน้ำหน้านะ แล้วพบกันใหม่กับ Banana Max TV ในตอนต่อไป